ผัวเลยได้ใจ แอววาดลวดลายควงสาวเปลี่ยนหน้า นั่งร้านอาหารภัตตาคารร้านกา เอาใจอีลาวางท่าใหญ่โต เมียขอสตังเสียงดังโมโห ป้าสาวเอวโชเต้าใดบ่อัน เป็นร้อยเป็นปันอายยังนั่งยิ้ม น้ำเหล้าล้านกาคือน้ำตาเมียหลวง เปิ้นยิงแก้มยวงที่ยอมเป็นเมียน้อย กับไว้วิงวอนอุทธรกำถอยกำเวนห้าร้อยเปื้อนเหยหูคิง หันใจผัวเตอะอกลูกผู้หญิง เปิ้นอย่าแย่งชิงผัวของเจ้าบ้าน อินดูสงสารเมียหลวงเตอน้อง น้ำเหล้าล้านกาคือน้ำตาเมียหลวง เปิ้นยิงแก้มยวงที่ยอมเป็นเมียน้อย กับไว้วิงวอนอุทธรกำถอยกำเวนห้าร้อยเปื้อนเหยหูคิง หันใจกันเตอะอกลูกผู้หญิง เปิ้นอย่าแย่งชิงผัวของเจ้าบ้าน อินดูสงสารเมียหลวงเตอน้อง <laughs> นางน้ำตาย้อย ไหลลงสองตาละค่ะผัวเจ้าผัวจ้ายังบอกมาบ้าน ไปอยู่ที่ไหนป้อสายดอกปานบ่ปิกมาบ้านหาลูกหาเมีย <laughs> มั่วแล้วข้าวแลงแกงมือดาไว้บุตรเสีย อย่างก็ <laughs> ลืมจะแล้วบ่มีสมาธิเลยแหละร้องมาได้ร้องมาได้เดี๋ยวอายอายเปิ่นอายเปิ่นเสียงบ่ฮื้อแต่ใจฮักนะเจ้า เอฟ ซี จ๋าเอาร้องที่ร้องได้แล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนร้องเพลงอย่างดีหาเอาละนางมัวแล้วมัวนิ่มนะโอ้ยนางมัวนิ่มอีกแล้ว นางขี้ลืม นะคะ <laughs> ต้องเพลงเมื่อก่อนจะชอบเพลงอะอย่างนะเดี๋ยวเพลงก่อนนะน้ำตาเมียหลวงเนาะน้ำตาเมียเอ็มจะน้ำตาเมียหลวงนะไผว่าน้องมีจู้ไผว่าน้องมีจู้ คนบ่ฮู้ปากเสีย <laughs> ว่า <laughs> ลืมอีกแล้ว อย่างก็อู้ละอย่างก็เกียรติศาสตร์ลบกีนะฮักเมาสาวตีสลิดบดีหายลำปะจายติยะหิมปากมันคันระวังสักวันจะโดนลูกสองกะว่าอายจะลอง ไผบ่ลองบ่ฮู้ บ่ได้เล่นจู้ฟังตาย สู่เขาปะจายยังมีเมียหลายเมียเล่น สิทธิแม่ญิงถูกเขาเต็กเขาเม้น มากลายใจเล่นเป็นอีวันทอง ผัวมีเมียน้อยน้องจะมีผัวสอง ผัวมีเมียรองน้องจะมีผัวเล่น กำย่อมสายเวรผัวอย่าเล่นฮือฮือ ปอใจติยะ หิมปากมันคัน ระวังสักวันจะโดนลูกสองกะว่าอ้ายจะลอง <laughs> ให้บ่ลองบ่ฮู้ เล่นจู้ม่วนจะตายวะ <laughs> เป็นเพลงนะ เป็นเพลงนะคะไผบ่ล้อเออไผว่าน้องเจ้าจู้ <laughs> ไผว่าน้องมีจู้ คนบ่ฮู้ปากเสีย